สมเด็จพระรามสุริยวงศ์ พระองค์เสด็จออกยังหน้าสุวรรณราชพลับพลา พร้อมด้วยโยธาทั้งสองพระนคร หมอบก้มประนมกร คอยฟังรับสั่งตรัสพระดำรัสเรียก วายุบุตรเข้ามาใกล้แท่นสุวรรณแล้ว บัญชาว่า วายุบุตร ท่านกับองคตและชมพูพาน จงคิดการอาสา ไปยังกรุงลงกาธานี ทั้งสามกระบี่ฤทธีแรงแข็งขัน ถวายบังคมลา แล้วพากันมาจัดสรรพหลพลโยธา เลือกเหล่าบ่าวไพร่ที่เคยใช้สอยได้ 500 เรี่ยวแรงแข็งกล้า ออกจากที่ประทับพลับพลา บ่ายหน้าสู่ทิศหรดี